พระคุณเจ้า ความรักที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังที่พระคุณเจ้ากล่าวมานั้น เห็นจะเป็นความรักของคนที่รักไม่เป็นเสียระกมัง คนที่รักเป็นย่อมรักได้โดยมิให้เป็นทุกข์ น้องหญิงเคยรักหรือ หมายถึงเคยรักใครคนใดคนหนึ่งมาบ้างหรือไม่ในชีวิตที่ผ่านมา ไม่เคยมาก่อนเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรก และคงจะเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย เมื่อไม่เคยมาเลยทำไมเธอจึงจะรักให้เป็น โดยไม่ต้องเป็นทุกข์เล่าน้องหญิง คนที่จับไฟนั้นจะจับเป็นหรือจับไม่เป็นจะรู้หรือไม่รู้ ถ้าลงได้จับไฟด้วยมือแล้วย่อมร้อนเหมือนกันใช่ไหม ใช่พระคุณเจ้า ความรักก็เหมือนการจับไฟนั่นแหละ ทางที่จะไม่ให้มือพองเพราะไฟเผามีอยู่ทางเดียว คืออย่าจับไฟ อย่าเล่นกับไฟ ทางที่จะปลอดภัยจากรักก็ฉันนั้น มีอยู่ทางเดียวคืออย่ารัก พระคุณเจ้าจะว่าอย่างไรก็ตามเถิด แต่ข้าพเจ้าหักรักจากพระคุณเจ้าไม่ได้เสียแล้ว แม้พระคุณเจ้าจะไม่ปราณีข้าพเจ้าเยี่ยงคนรัก ก็ขอให้พระคุณเจ้ารับข้าพเจ้าไว้ในฐานะผู้ซื่อสัตย์ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติพระคุณเจ้าบำรุงพระคุณเจ้า เพื่อความสุขของท่านและของข้าพเจ้าด้วย น้องหญิงประโยชน์อะไรที่เธอจะมารักคนอย่างอาตมา อาตมารักพระศาสดาและพรหมจรรย์หมดหัวใจเสียแล้ว ไม่มีหัวใจไว้รักอะไรได้อีก แม้เธอจะขอสมัครอยู่ในฐานะเป็นทาส ก็ไม่ได้ พระศาสดาทรงห้าม มิให้ภิกษุในพระศาสนามีทาสไว้ใช้ ยิ่งเธอเป็นทาสหญิงด้วยแล้วยิ่งเป็นการผิดมากขึ้น แม้จะเป็นศิษย์คอยปฏิบัติก็ไม่ควร จะเป็นที่ตำหนิของวิญญูชน เป็นทางแห่งความเสื่อมเสีย อาตมาเห็นใจน้องหญิง แต่จะรับไว้ในฐานะใดฐานะหนึ่งไม่ได้ทั้งนั้น กลับเสียเถิดน้องหญิง พระศาสดาหรือภิกษุสามเณรเห็นเข้า จะตำหนิอาตมาได้ นี่ก็จวนจะถึงพระคันธกุฎีแล้ว อย่าเข้ามานะ พระอานนท์ยกมือขึ้นห้ามในขณะที่นางทาสีจะก้าวตามท่านเข้าไป พระผู้มีพระภาคทรงสดับเสียงเถียงกันระหว่างพระอานนท์กับสตรี จึงตรัสถามมาจากภายในพระคันธกุฎีว่า อะไรกันอานนท์ ผู้หญิงพระเจ้าข้า เธอจะตามข้าพระองค์เข้ามายังวิหาร ให้เธอเข้ามาเถอะ พามานี่มหาตถาคต พระศาสดาตรัส พระอานนท์พานางทาสีเข้าเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ณที่ควร ส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคมีพระวาจาว่า อานนท์เรื่องราวเป็นมาอย่างไร ทำไมเขาจึงตามเธอมาถึงนี่ เมื่อพระอานนท์ทูลให้ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า ภคินี เธอรักใคร่พอใจในอานนท์หรือ พระเจ้าข้า นางทาสียกมือแค่อกรับตามเป็นจริง เธอรักอะไรในอานนท์ ข้าพระพุทธเจ้ารักในตาพระอานนท์พระเจ้าข้า ในตานั้นประกอบขึ้นด้วยเส้นประสาทและเนื้ออ่อน ต้องมันเช็ดสิ่งสกปรกในดวงตาอยู่เป็นนิจ มีขี้ตาไหลออกจากในตาอยู่เสมอ ครั้นแก่ลงก็จักฝ้าฟางขุ่นมัวไม่แจ่มใส อย่างนี้เธอยังรักในตาของอานนท์อยู่หรือ ถ้าอย่างนั้นข้าพระองค์รักหูของพระอานนท์พระเจ้าข้า ภคินี หูนั้นประกอบด้วยเส้นเอ็นและเนื้อ ภายในช่องหูมีของโสโครกเป็นอันมาก มีกลิ่นเหม็นต้องแคะไคอยู่เสมอ ครั้นชราลงก็หนวกจะฟังเสียงอะไรก็ไม่ถนัด หรืออาจไม่ได้ยินเลย ดังนี้แล้วเธอจะยังรักอยู่หรือ นางเอียงอายเล็กน้อยแล้วตอบเลี่ยงต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นข้าพระองค์รักจมูกอันโด่งงามของพระอานนท์พระเจ้าข้า ภคินี จมูกประกอบขึ้นด้วยกระดูกอ่อนที่มีโพรง ภายในมีน้ำมูกและเส้นขน กับของโสโครกมีกลิ่นเหม็นๆเป็นก้อนๆอย่างนี้เธอยังจะรักอยู่อีกหรือ ไม่ว่านางจะตอบเลี่ยงไปอย่างไร พระพุทธองค์ก็ทรงชี้แจงให้พิจารณาเห็นความเป็นจริงของร่างกายอันสกปรกเปื่อยเน่านี้ ในที่สุดนางก็นั่งก้มหน้านิ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า ภคินีเอ๋ย อันร่างกายนี้สะสมไว้แต่ของสกปรกโสโครก มีสิ่งปฏิกูลไหลออกจากทวารทั้งสี่ มีช่องหูช่องจมูกเป็นต้น เป็นที่อาศัยแห่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นป่าช้าแห่งซากสัตว์นานาชนิด เป็นรังแห่งโรค เป็นที่เก็บมูดและกลีส อุปมาเหมือนถุงหนังซึ่งบรรจุเอาสิ่งโสโครกต่างๆเข้าไว้ และซึมออกมาเสมอๆ เจ้าของกายจึงต้องชำระล้างขัดถูวันละหลายๆครั้ง เมื่อเว้นจากการชำระล้างแม้เพียงวันเดียวหรือสองวัน กลิ่นเหม็นก็ปรากฏเป็นที่รังเกียจเป็นของน่าขยะแขยง ภคินี ร่างกายนี้เป็นเหมือนเรือนซึ่งสร้างด้วยโครงกระดูก มีหนังและเลือดเป็นเครื่องฉาบทา ที่มองเห็นเปล่งปลั่งผุดผาดนั้นเป็นเพียงผิวหนังเท่านั้น เหมือนมองเห็นความงามแห่งหีบศพ อันวิจิตรการตา ผู้ไม่รู้ก็ติดในหีบศพนั้น แต่ผู้รู้เมื่อทราบว่าเป็นหีบศพ แม้ภายนอกจะวิจิตรการตาเพียงไร ก็หาพอใจยินดีไม่ เพราะทราบชัดว่าภายในแห่งหีบศพอันสวยงามนั้น มีสิ่งปฏิกูลพึงรังเกียจ แม้พระศาสดาตรัสอยู่อย่างนี้ความรักของเธอที่มีต่อพระอานนท์ก็หาลดลงไม่ แม้บางคราวแสงสว่างฉายวูบเข้ามาสู่หทัยของนาง จนทำให้นางมองเห็นความเป็นจริงตามพระศาสดาตรัสก็ตาม แต่มันก็มีน้อยเกินไป ไม่สามารถจะข่มความเสน่หาที่เธอมีต่อพระอานนท์เสียได้ เหมือนน้ำน้อยไม่พอที่จะดับไฟโดยสิ้นเชิง ไฟคือราคะในจิตใจ ของนางก็ฉันนั้น คุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา นางคิดว่าจะทำไฉนหนอจักสามารถอยู่ใกล้พระอานนท์ได้ เมื่อไม่ทราบจะทำประการใด จึงทูลลาพระศาสดาและพระอานนท์กลับบ้าน ก่อนกลับ นางไม่ลืมที่จะชำเลืองมองพระอานนท์ด้วยความเสน่หา เนื่องจากมาเสียเวลาในวัดเชตุวันเสียนาน นางจึงกลับไปถึงบ้านเอาจวนค่ำ นางรู้สึกตะขั้นตะคอทั้งกายและใจ เกรงว่าระหว่างที่นางหายไปนานนั้น นายอาจจะเรียกใช้ เมื่อไม่พบ นางคงถูกลงโทษอย่างหนักอย่างที่เคยถูกมาแล้ว อนิจจา ชีวิตของคนทาส ช่างไม่มีอิสระและความสุขเสียเลย เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง ปรากฏว่าตลอดเวลาที่นางหายไปนั้น นายมิได้เรียกใช้เลย ผิดจากวันก่อนๆนี่ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากพุทธานุภาพ โอ้ พุทธานุภาพ ช่างน่าอัศจรรย์อะไรเช่นนั้น คืนนั้น นางนอนกระวนกระวายอยู่ตลอดคืน จะข่มตาให้หลับสักเท่าใดก็หาสำเร็จไม่ พอเคลิ้มนางต้องผวาตื่นขึ้นด้วยภาพแห่งพระอานนท์ ปรากฏทางประสาทที่หกหรือมโนทวาร นางนอนภาวนาชื่อของพระอานนท์เหมือนนามเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธคุณก็คอยไหลวนเวียนเข้ามาสู่ความสำนึกอันลึกซึ้ง นางคิดว่า ภายใต้พุทธฉายาน่าจะมีความสงบเย็น และบริสุทธิ์น่าพึงใจเป็นแน่แท้ แต่จะทำอย่างไรหนอจึงจะประสบความสงบเย็นเช่นนั้น เสียงไก่โฮอยู่ไม่นาน ท้องฟ้าก็เริ่มสาง ลมเย็นตอนรุ่งอรุณพัดแผ่วเข้ามาทางช่องหน้าต่าง นางสลัดผ้าห่มออกจากกาย ลุกขึ้นเพื่อเตรียมอาหารไว้สำหรับนาย นางภาวนาอยู่ในใจว่าเช้านี้ขอให้พระอานนท์บิณฑบาตผ่านมาทางนี้เถิด แสงแดดในเวลาเช้าให้ความชุ่มชื่นพอสบาย นางเสร็จจากธุระอย่างอื่นแล้วออกมายืนเหม่ออยู่หน้าบ้าน มองไปเบื้องหน้าเห็นภิกษุณีรูปหนึ่งมีบาตรในมือเดินผ่านบ้านของนางไป ทันใดนั้นความคิดก็แวบเข้ามา ทำให้นางดีใจจนเนื้อเต้น ภิกษุณี โอ้ภิกษุณี เราบวชเป็นภิกษุณีสิ จะได้อยู่ในบริเวณวัดเชตุวันกับภิกษุณีทั้งหลาย และคงมีโอกาสได้อยู่ใกล้และพบเห็นพระคุณเจ้าอันเป็นที่รักของเราเป็นแน่แท้ นางลานายไปเฝ้าพระศาสดาและทูลขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยแห่งนางแล้วประทานอนุญาตให้อุปสมบทอยู่ณสำนักแห่งภิกษุณีในวัดเชตวันนั่นเอง เมื่อบวชแล้วภิกษุณีรูปใหม่ก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนท่องบนพระธรรมวินัย ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยดีสำรวมอยู่ในสิกขาบทปาติโมกข์ มีสิกขาและอาชีพเสมอด้วยภิกษุณีทั้งหลายเป็นที่รักใคร่ชอบพอของภิกษุณีอื่นๆ ทั้งนี้เพราะนางเป็นผู้เสงี่ยมเจียมตน และพอใจในวิเวกอีกด้วย ถึงกระนั้นก็ตาม ทุกเวลาบ่ายเมื่อนางได้เห็นพระอานนท์ขณะให้โอวาทแก่ภิกษุณีบริษัท ความรันจวนใจก็ยังเกิดขึ้นรบกวนนางอยู่มิเว้นวาย จะพยายามข่มด้วยอสุภกรรมฐานสักเท่าใด ก็หาสงบราบคาบอย่างภิกษุณีอื่นๆไม่ คราวนี้นางได้ฟังโอวาทจากพระศาสดาเรื่องกิเลสสามประการ คือราคะโทสะและโมหะ พระพุทธองค์ตรัสว่า กิเลสทั้งสามประการนี้ย่อมเผาบุคคลผู้ยอมอยู่ใต้อำนาจของมันให้รุ่มร้อนกระวนกระวายเหมือนไฟเผา ไหม้ท่อนไม้และแกลบให้แห้งเกรียม ข้อแตกต่างแห่งกิเลสทั้งสามประการนี้ก็คือ ราคะนั้นมีโทษน้อยแต่คลายช้า โทสะมีโทษมากแต่คลายเร็ว โมหะมีโทษมากด้วยคลายช้าด้วย บุคคลซึ่งออกบวชแล้วประพฤติตนเป็นผู้ไม่มีเรือนเรียกว่า ได้ชักกายออกห่างจากกามราคะ แต่ถ้าใจยังหมกมุ่นพัวพันอยู่ในกาม ก็หาสำเร็จประโยชน์แห่งการบวชไม่ คือเขาไม่สามารถจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้โดยชอบได้ อุปมาเหมือนไม้สดชุ่มอยู่ด้วยยาง แม้จะวางอยู่บนบกบุคคลต้องการไฟก็ไม่อาจนำมาสีให้เกิดไฟได้ เพราะฉะนั้นภิกษุภิกษุณีผู้ชักกายออกจากกามแล้ว ควรพยายามชักใจออกจากกามความเพลิดเพลินหลงไหลเสียด้วย นางได้ฟังพระพุทธภาษิตนี้แล้ว ให้รู้สึกละอายใจตนเองสุดประมาณ ที่นางเข้ามาบวชก็มิได้มุ่งหมายเพื่อกำจัดทุกข์ให้สูญสิ้น หรือเพื่อทำลายกองตัณหาอะไรเลย แต่เพื่อให้มาอยู่ใกล้คนอันเป็นที่รัก คิดดูแล้วเหมือนนำน้ำมันมาวางไว้ใกล้เพลิง มันมีแต่จะลุกเป็นไฟกองมหึมาขึ้นสักวันหนึ่ง เมื่อปรารภดังนี้นางยิ่งกระวนกระวายใจมากขึ้น พระอานนท์หรือก็ไม่เคยทักทายปราศัยเป็นส่วนตัวเลย การได้เห็นคนอันเป็นที่รักเป็นความสุขก็จริง แต่มันเล็กน้อยเกินไปเมื่อนำมาเทียบกับความทรมาน ในขณะที่ต้อง จากอยู่โดดเดี่ยวและว้าเหว กาสาวพัสเป็นกำแพงเหลืองมหึมาที่คอยกันมิให้ความรักเดินถึงกัน ถึงกระนั้นก็ยังมีภิกษุและภิกษุณีบางท่าน กระโดดข้ามกำแพงนี้ล่วงละเมิดสิกขาบทวินัยของพระพุทธองค์จนได้ นางคิดมาถึงเรื่องนี้แล้วเสียวสันหลังวาบ เหมือนถูกก้อนหิมะอันเยือกเย็นโดยไม่รู้สึกตัวมาก่อน นางพยายามสะกดใจมิให้คิดถึงพระอานนท์ พยายามท่องบนสาธยายพระธรรมวินัย แต่ทุกขณะจิตที่วางลง ดวงใจของนางก็จะคร่ำครวญรำพันถึงพระอานนท์อีก นางรู้สึกปวดศีรษะและวิงเวียน เพราะความคิดหมกมุ่นสับสนนี่เองกระมังที่พระอานนท์พูดไว้แต่วันแรกที่พบกันว่า ความรักเป็นความร้าย วันหนึ่ง นางชวนเพื่อนภิกษุณีรูปหนึ่งไปหาพระอานนท์ พระอานนท์เป็นผู้มีอัธยาศัยงาม จึงต้อนรับนางด้วยเมตตาธรรม นางรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นบ้างเหมือนข้าวกล้าที่จวนจะแห้งเกรียมเพราะขาดน้ำ ชุ่มชื่นขึ้น เพราะฝนผิดฤดูกาลหลั่งลงมา แต่เมื่อนางจะลากลับนั่นเอง พระอานนท์พูดว่า น้องหญิงต่อไปเมื่อไม่มีธุระอะไรก็อย่ามาอีก ถ้ามีความสงสัยเกี่ยวกับข้อธรรมวินัยอันใด ก็ให้ถามเมื่ออาตมาไปสู่สำนักภิกษุณีเพื่อให้โอวาท คืนนั้นนางนอนร้องไห้ตลอดคืน น้อยใจเสียใจและเจ็บใจตนเอง พระอานนท์หรือก็ช่างใจไม้ไส้ระกำเสียเต็มประดา จะเห็นแก่ความรักของเราบ้างก็ไม่มีเลย นางยิ่งคิดยิ่งช้ำและน้อยใจ ภิกษุณีผู้พักอยู่ณที่ใกล้ได้ยินเสียงสะอื้นในยามดึกจึงลุกมาหาด้วยความเป็นห่วงถามนางว่า โกกีลามีเรื่องอะไรหรือ เออไม่มีอะไรดอกสุมิตรา ข้าพเจ้าฝันร้ายไป รู้สึกตกใจมากจึงร้องไห้ออกมา ขอบใจมากที่ท่านเป็นห่วงข้าพเจ้า นางตอบฝืนสีหน้าให้ชุ่มชื่นขึ้น พระศาสดาสอนเราว่าให้เจริญเมตตา แล้วจะไม่ฝันร้าย ท่านเจริญเมตตาหรือเปล่าก่อนนอนนะ ภิกษุณีสุมิตราถามอย่างกันเอง อืม เมื่อเจริญเมตตาแล้วจะไม่ฝันร้ายอย่างนั้นหรือ ใช่ ก่อนนอนคืนนี้ข้าพเจ้าลืมไป ท่านกลับไปนอนเถิดข้าพเจ้าขออภัยด้วยที่ร้องไห้ดังไปจนท่านตื่น เมื่อภิกษุณีสุมิตรากลับไปแล้ว ภิกษุณีโกกีลาก็คิดถึงชีวิตของตัว ชีวิตของนางเต็มไปด้วยความเป็นทาส เมื่อก่อนบวชก็เป็นทาสทางกาย พอปลีกจากทาสทางกาย มาได้ ก็มาตกเป็นทาสทางใจเข้าอีก แน่นอนทีเดียวผู้ใดตกอยู่ในความรัก ดวงใจของผู้นั้นย่อมเป็นทาส ทาสของความรัก ทาสรักนั้นจะไม่มีใครสามารถช่วยปลดปล่อยได้ นอกจากเจ้าของดวงใจจะปลดปล่อยเอง นางหลับไปด้วยความอ่อนเพลียเมื่อจวนจะรุ่งสางอยู่แล้ว ในที่สุดเมื่อเห็นว่าจะสะกดใจไว้ไม่อยู่แน่แล้ว นางจึงตัดสินใจราพระศาสดา พระอานนท์และเพื่อนภิกษุณีอื่นๆจากวัดเชตวันเมืองสาวัตถี มุ่งหน้าสู่โคสิตารามเมืองโกสัมพี ด้วยคิดว่าการอยู่ห่างอาจจะเป็นยารักษาโรครักได้บ้างกระมัง นางจากเชตวันด้วยความอาลัยอาวรณ์เป็นอย่างยิ่ง อุปมาเหมือนมารดาต้องจำใจจากบุตรสุดที่รักของตัวฉันใดก็ฉันนั้น นางอยู่จำพรรษาณโคสิตารามซึ่ง โคสิตมหาเศรษฐีสร้างถวายพระพุทธองค์สามเดือนที่อยู่ห่างพระอานนท์ ดวงจิตของนางพองแผ้วแจ่มใสขึ้น การท่องบนสาธยายและการบำเพ็ญสมณธรรมก็ดีขึ้นตามไปด้วย นางคิดว่าคราวนี้คงตัดอาลัยในพระอานนท์ได้เป็นแน่แท้ แต่ความรักย่อมมีวงจรของมันเอง จนกว่ารักนั้นจะสิ้นสุดลง ชีวิตมักจะเป็นอย่างนี้เสมอ เมื่อใครคนหนึ่งพยายามดิ้นรนหาความรัก เขามักจะไม่สมปรารถนา แต่พอเขาทำท่าจะหนีความรักก็ตามมา ความรักจึงมีลักษณะคล้ายเงา เมื่อบุคคลวิ่งตามมันจะวิ่งหนีแต่เมื่อเขาวิ่งหนีมันจะวิ่งตาม ด้วยกฎอันนี้กระมังเมื่อนางหนีรักออกจากเชตวัน และมาสงบอยู่ณกรุงโกสัมพีนี้ เมื่อออกพรรษาแล้วข่าวการเสด็จสู่กรุงโกสัมพีของพระผู้มีพระภาคก็แพร่สะพัดมา ซึ่งเป็นการแน่นอนว่าพระอานนท์จะต้องตามเสด็จมาด้วย ชาวโกสัมพีทราบข่าวนี้ด้วยความชื่นชมโสมนัส ภิกษุสงฆ์ต่างจัดแจงปัดกวาดเสนาสนะ เตรียมพระคันธกุฎีที่ประทับของพระศาสดา พระเจ้าอุเทนเองซึ่งไม่ค่อยจะสนพระทัยในทางธรรมนักก็อดที่จะทรงปรีดาปราโมทย์มิได้ เพราะถือกันว่าพระศาสดาเสด็จไปณที่ใด ย่อมนำความสงบสุขและมงคลไปสู่ที่นั่นด้วย การสนทนาเรื่องการเสด็จมาของพระศาสดา มีอยู่ทั่วทุกหัวระแหงแห่งกรุงโกสัมพี ศาสดาคณาจารย์เจ้าลัทธิต่างๆก็เตรียมผูกปัญหาเพื่อทูลถาม บางท่านก็เตรียมถามเพื่อให้พระศาสดาจนในปัญหาของตน บางท่านก็เตรียมถามเพียงเพื่อเทียบเคียงความคิดเห็นเท่านั้น หมู่ภิกษุสงฆ์ปิติปราโมทย์เป็นอันมากเพราะการเสด็จมาของพระศาสดาย่อมหมายถึงการได้ยินได้ฟังมัทุรภาสิทธิ์จากพระองค์ด้วย และบางท่านอาจจะได้บรรลุคุณวิเศษเบื้องสูงเพราะ ธรรมเทศนานั้น ใครจะทราบบ้างละว่า ดวงใจของโกกิลาภิกษุณีจะเป็นประการใด เมื่อบ่ายวันหนึ่งเพื่อนภิกษุณีนำข่าวมาบอกนางว่า นี่โกกิลาท่านทราบไหมว่า พระศาสดาจะเสด็จมาถึงนี่เร็วๆนี้ อย่างนั้นหรือ นางมีอาการตื่นเต้นเต็มที่ เสด็จมาองค์เดียวหรืออย่างไร ไม่องค์เดียวดอก ใครๆก็รู้ว่าเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมา จะต้องมีพระเถระผู้ใหญ่มาด้วยหรืออาจจะมาสมทบทีหลังก็ได้ แต่ท่านที่ต้องตามเสด็จแน่คือพระอานนท์พุทธอนุชา พระอานนท์ นางอุทานพร้อมด้วยเอามือทาบอก ทำไมหรือโกกิลา ดูท่านตื่นเต้นมากเหลือเกิน ภิกษุณีรูปนั้นถามอย่างสงสัย เปล่าดอกข้าพเจ้าดีใจที่จะได้เฝ้าพระศาสดา และฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์ ดีใจจนควบคุมตัวไม่ได้ นางตอบเลี่ยง ใครๆเขาก็ดีใจกันทั้งนั้นแหละโกกิลา คราวนี้เราคงได้ฟังธรรมกถาอันลึกซึ้ง และได้ฟังมัทุรภาสิทธิ์ของพระมหาเถระเช่นพระสารีบุตร และพระมหากัสสปะหรือพระอานนท์เป็นต้น ภิกษุณีรูปนั้นกล่าว